อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเป็นกำลังใจให้กันนะพี่ก็อยากจะให้คุณนิดทำเป็นวันๆไปหรือว่าเป็นเวลาแบบที่เราเคยทำแล้วพี่ก็จะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยกันเลยอากาศข้างนอกก็ร้อนมากพัทยาเมื่อวานก็ฝนตกนิดหน่อยวันนี้ยังไม่ตกเลยร้อนจนไม่อยากจะออกไปไหนแต่ก็ต้องออกไปนะขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ แหละพี่โอวันนี้2วันนี้ลดนะพี่เมื่อคืนพี่กลับมาแต่พี่ไม่ได้ขายก็ถือไว้อย่างนั้นแหละยาวๆแต่บางครั้งก็เดี๋ยวก็ต้องตัดสินใจขายบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยพูดไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายแบบนั้นบ้างแต่เราอายุมากเราไม่กล้าทำแต่บางทีตอนนี้มาตอนนั้นยังไม่ได้เป็น creator ไงพอตอนนี้มาเป็น creator แล้วเราคนเลยนะคะอ้าวจำหลัดบูดพี่จะลงแล้วนะคะขอบคุณมากเลยเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะน้องจำหลัดขอบคุณมากนะคะมาเป็นดวงตาให้กับพี่นาทีนะคะกับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามาเปิดตาให้กับพี่นะคะวันนี้นะคะก็มาทำตามระบบของ AI นะคะให้มาเรามารายงานตัวมาเปิดค่าการมองเห็นให้กับใจขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณหัวใจ2ดวงนะมอบให้พี่หนวดด้วยมอบให้ วันวานด้วยนะขอบคุณมากเลยนะคะ วันวานบอก2ครั้งแล้วก็ให้กำลังใจกันนะคะทุกท่านเลยนะนั่นจุ๋มก็เดินทางมาไกลนะคะตอนนี้เข้ามาเที่ยวเมืองไทยหรือยังคะเนี่ย หวังว่าขอพี่ไก่ฟ้าเห็นแล้วพี่ไก่ฟ้าก็ยังรอวันอาทิตย์วันเดียวค่ะแต่ทุกคนก็ไลค์กันไปหมดแล้วนะคะคุณนิดหน่อยก็ไลค์แล้วทุกคนขอขอบคุณเพื่อนๆฟ้ากำลังดันจ้าคะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลย พี่ก็ทำไปเรื่อยๆของพี่ตามคือพี่ทุกวันนี้ดูตารางดูสกอร์ ผัดกันดูนะบางทีแบบว่าทำแบบทำไม่ทันอ่ะเราก็อดนอนด้วยเราอายุมากแล้วแต่พูดคุยกัน3คู่นะแต่ทำไมเดินแค่2คู่ด้วยพี่เห็นแค่2คู่นะอ้าวจริงๆนะอยากยังลุ้นเลยว่าเอ๊ะทำไมคู่คุณนิดหน่อยไม่มีนะ คลิปพี่ไก่มาพูดคุยนะคะอ้าวเห็นอีกหนึ่งดวงตาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะน้องเกสรบุญชัยนะคะสวัสดีค่ะน้องเกสรถามคู่นะแต่ทำไมเดินแค่2คู่ด้วยพี่เห็นแค่2คู่นะอ้าวจริงๆนะอยากยังลุ้นเลยว่าเอ๊ะทำไมคู่คุณนิดหน่อยไม่มีนะ คลิปพี่ไก่ไม่ต้องแบบอ๋อพี่สาวคุณนิดนะคะขอบคุณมากนะคะพี่สาวคุณนิดนะคะคุณติ๋มนะคะพี่ติ๋มยอนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามาเป็นนี้นะคะพี่ไก่ฟ้าก็เปิดแค่20นาทีนะคะเพราะว่ามีงานจะต้องออกไปทำนะคะขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านเลยเข้ามาเป็นเกียรติเป็นแขกรับเชิญนะเป็นแขกรับเชิญเดี๋ยวนะเพราะว่าอาทิตย์ละหนเองแค่20นาทีนะคะไก่ฟ้าก็ไม่อยากจะรบกวนเพื่อนมากนะแต่ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเข้ามาพูดคุย AI ไม่รัก สองครั้งเดี๋ยว AI ไม่รักแล้วของพี่ครั้งเดียวเขาจะรักไหมล่ะ ของพี่ก็แล้วต้องทำตัวให้แบบสว่างไสวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่มีผู้ชมเข้ามาเข้าชมนะ ต้องเป็นแบบนี้แหละค่ะ creator มันคือการแสดง เพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะซึ่งเป็นกำลังใจให้กันในแต่ละวันนะคะวันนี้ก็เช่นเดิมอากาศร้อนมากเลยวันเพราะว่า ทุกคนเข้ามาก็คือแขกของพี่ไก่ฟ้าสำคัญที่สุดก็คือแขกของเรานะคะเราก็ต้องต้อนรับให้ดีขอบคุณมากเลยนะคะข้างนอกกันนะคะต้องมาทำเวลาตรงนี้ก่อนนะ เราต้องมีธุระออกไปข้างนอกอีกนะคะเลยรีบวิ่งมา รายงานสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า อันนู่นนี่นั่นเนาะเราแบบว่าทำให้ตัวเองแบบว่าเราจะได้แบบ ไปยืนยันตัวตนแล้วก็ไป แสดงแบบเปิดตาให้เพื่อนดูจะต้องทำคลิปมาเราก็ต้องไปหาคลิปทำนู่นทำนี่นะพอไปหาคลิปเราก็ต้องละเว้นงานอีกทางด้านหนึ่งไปมันก็แบบว่าบางทีก็ทำให้อ่อนนะคะเพื่อนฝรั่งเมื่อวานช่วยถ่ายทำดีมากค่ะพี่เห็นแล้วสวยงามมากเลยออกมาแล้วเดินเป็นนางแบบแบบได้มาตรฐาน <laughs> คือเราก็ต้องมีเพื่อนไปบ้างไปเปิดตาให้กันนะไปยืนยันให้เพื่อนด้วยว่าวันนี้ เรามีตัวตนอยู่จริงเนาะเราเข้ามาไม่แทบจะไม่ได้นอนนะคุณนิดพี่อะ วันวานงงใช่วันวานงงเพราะว่า พี่ทำหลายอย่างข้างนอกกันนะคะต้องมาทำเวลาตรงนี้ก่อนนะ เราต้องมีธุระออกไปข้างนอกอีกนะคะเลยรีบวิ่งมา รายงานคนนะพี่ไก่ฟ้าก็ชอบดูแต่ของแต่ละคนนะแล้วก็มาถ้าเราพี่ไก่ฟ้าอยากไปหาท้องทุ่งนาถ่ายกันแถวบ้านไม่ค่อยมีมันแถวบ้านพี่ไก่ฟ้าก็ยังนั่งนึกเลยวันนี้พี่ก็ไม่ได้บอกใครนะ แต่ว่า เพื่อนพี่เขาไลน์มาหาพี่จุ๊บจิ๊บ แต่ยังไม่ได้เข้ามาให้กันนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ไก่ฟ้าก็จะลงไลฟ์แล้วอีก3 นาทีนะคะก็มาพูดคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะตาม ตัวก่อนนะคะกับท่านประธานบริษัทแล้วก็ AI นะคะตามระบบนะคะมารายงานตัวตามระบบนะคะของ Creator พี่ไก่ฟ้าก็จบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้พูดมันเครียดอ่ะมันบางทีมันหลายเรื่องนะทำจนเครียดแต่บางครั้งอะโอ้โหแบบว่าวันนี้เราจะเอาคลิปอะไรมาลงมาอะไรเราต้องไปเลาะนะคะเข้ามารับชมขอบคุณมากนะคะน้องนิดหน่อยนี้ก็จบแล้วนะคะพี่ก็ไม่ได้บอกใครวันนี้ก็กะว่าเดี๋ยวเราจะต้องออกไปธุระด้วยเนาะอะไรเงี้ยมีธุระทุกวันเมื่อวานอีกแบบนึงไง อย่างที่พี่เคยเล่าให้คุณนิดฟังพี่มีงานอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำตอนนี้เหรียญมันก็วิ่งกระฉูดกระฉวย ขอบคุณมากขอบคุณมากมาพูดคุยนะคะอ้าวเห็นอีกหนึ่งดวงตาแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะคะน้องเกสรบุญชัยนะคะสวัสดีค่ะน้องเกสรเนาะอย่างน้อยเราก็มีเพื่อนอย่างคุณนิดก็เหมือนกันถ้าจะไลฟ์สดวันไหนนะคะยืนยันตัวตนก็บอกพี่ไก่ฟ้าได้เราก็จะเข้าไปช่วยกันเนาะไปดูกันยังไงสวัสดีกันนะคะทักทายกันนะคะน้องวันวานก็สวัสดีจ้านิดหน่อยนะคะทักทายกันแล้วขอบคุณมากเลยเพื่อนเพื่อนเก่าทั้งนั้นเลยมีเพื่อนที่ไม่ได้ส่งมากอย่างละ2เองนะคลิปสั้น2คลิปยาว2เพราะพี่ไม่มีเวลาอย่างที่พูดเพราะว่าพี่ต้องทำอย่างอื่น ใครไม่เข้าใจพี่ก็ไม่พูดมันเครียดอ่ะมันบางทีมันหลายเรื่องนะทำจนเครียดแต่บางครั้งอ่ะโอ้โหแบบว่าวันนี้เราจะเอาคลิปอะไรมาลงมาอะไรเราต้องไปเก่านะคะขอบคุณมากเลยนะคะคุณน้องเกสรเขาไปส่งงานเขาทำงานอยู่นะพี่ก็ไปรับชมคลิปเขาบางครั้งบางตอนบางช่วงเช้าๆเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใจให้กันมาส่งพลังงานบวกให้กันนะคะพลังงานดีๆนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามารับชมพี่ไก่ฟ้านะคะ คุณนิดเพราะว่า ทุกคนเข้ามาก็คือแขกของพี่ไก่ฟ้าสำคัญที่สุดก็คือแขกของเรานะคะเราก็ต้องต้อนรับให้ดีขอบคุณมากเลยนะคะโสมๆไปคนอื่นก็ไม่อยากดูเรานะ creator เราต้องทำได้ทุกอย่างนะ บางทีหน้าเราก็จริงๆหน้าจะไม่ได้บานแบบนี้หน้าจะหงิกหน้าจะงอนะธรรมดาอีกแบบหนึ่งไง อย่างที่พี่เคยเล่าให้คุณนิดฟังพี่มีงานอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำตอนนี้เหรียญมันก็วิ่งกระฉูดกระฉวย ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะแล้วพี่จุ๊บจิ๊บเขาก็จะไปหาเพื่อนคนนู้นคนนี้พี่จุ๊บจิ๊บ เขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะเข้ามานะแต่นี่เขาคงติดธุระวันที่ดูลูกเขาหยุดอยู่วันวานบอกนานแล้วค่ะนั่นนะ ของคุณนะจุ๋มก็ชอบพาไปแบบว่าตามเที่ยวตามถนนหนทางไปดูแบบไร่องุ่นไร่อะไรแม่เป็นคนอยุธยานะสมัยก่อนก็จะไปบ่อยนะแต่ไม่เคยใส่ใจที่จะไปเที่ยวแบบนั้นนอกจากว่าคุณครูเขาจะพาไปอ่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่านเดี๋ยวขอดูเวลา20นาทียังโอ้17นาทีนะคะเหลืออีก3นาทีขอบคุณค่ะพี่ติ๋มนะคะคุณยายติ๋มยอใช่ไหมเข้ามาเยอะนะคะตอนนี้ก็เหมือนกับว่า AI เขาดันเปิดค่าการมองเห็นให้นะคะขอบคุณเพื่อนๆใน Facebook เก่าแล้วก็เพื่อนๆ creator นะคะซึ่งตัวก่อนนะคะกับท่านประธานบริษัทแล้วก็ AI นะคะ ตามระบบนะคะมารายงานตัวตามระบบนะคะของ creator พี่ไก่ฟ้าก็จบมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้ก็มาเปิดบ้านนะคะยืนยันตัวตนนะคะมาเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่องของตัวเอง เริ่มเหนื่อยทำ creator แต่ว่าหยุดหยุดพักๆนะคะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะน้องเกสรบอกว่าขอบคุณมากนะคะส่งหัวใจมาให้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณหัวของเรามองดูแล้วหลายๆอย่างเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า พูดมันก็พูดลำบากนะเพราะบ้านแล้วก็ ทะเลก็ชอบนะแล้วก็เมืองโบราณนี่ก็ชอบมากเพราะพี่ไก่ฟ้านี่ก็แม่เป็นคนเมืองโบราณที่คุณนิดไปอยู่นั่นแหละไปถ่ายรูปให้มีท้องทุ่งนามีแต่ทะเลนะอยากจะไปหาท้องทุ่งนามั่งแบบบนวานเนี่ยแบบชอบอะชอบความเขียวความเขียวขจีของท้องนาอย่างเงี้ยนะไปดูหมอกไปดูฝนตกอะไรเงี้ยที่อิตาลีนะคะก็เป็นอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งซึ่งว่า ท่านเลยนะคะคุณหวานใจนะคะคุณนิดหน่อยนะคะวันวานแสนดีนะคะแล้วก็น้องจำหลัดบูดนะคะน้องเกสรพญาผู้ชงนาคราชเก้าเสียน10ก่อนนะคะไม่ต้องแบบอ๋อพี่สาวคุณนิดนะคะขอบคุณมากนะคะพี่สาวคุณนิดนะคะคุณติ๋มนะคะพี่ติ๋มยอนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเข้ามาเป็นของเรามองดูแล้วหลายๆอย่างเนาะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่า พูดมันก็พูดลำบากนะเพราะบ้านสวัสดีกันนะคะทักทายกันนะคะน้องวันวานก็สวัสดีจ้านิดหน่อยนะคะทักทายกันแล้วขอบคุณมากเลยเพื่อนเพื่อนเก่าทั้งนั้นเลยมีเพื่อน AI ไม่รัก <laughs> สองครั้งเดี๋ยว AI ไม่รักแล้วของพี่ครั้งเดียวเขาจะรักไหมล่ะ ของพี่ก็เป็นคนหน้าหงิกถ้าหน้าธรรมดาจะหงิกมากเลยอ่ะ ทุกวันนี้ต้องแบบทำหน้าให้มันยิ้มอ่ะเพื่อที่มันน่าดูเป็นคนหน้าหงิกจริงๆเนี่ยเพราะว่าพี่ไม่เคยไปอยู่แถวนั้นพี่ไม่เคยดูก็ได้รู้ได้เห็นวัฒนธรรมของเมืองนอกด้วยอะไรเงี้ยของวันวานก็ดีไปเที่ยว <laughs> ถ่ายรูปโคช่องของเรานะคะว่าเรายังทำงานอยู่ให้กับ AI นะ กับช่องของเรานะคะยังมีตัวตนอยู่นะคะยังไม่หายไปไหนนะวันนี้เอาแค่นี้บางทีอะไรที่ว่าต้องลงเราก็สมควรลงอย่างคลิปที่ว่าความรู้สึกแสดงมีคนมาแสดงความรู้สึกแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องลงเพราะว่าให้คุณมากค่ะชมสวยมากเลยขอบคุณว่าเนี่ยคือเราอายุมากแล้วก็ทำตัวให้มันสดใสไปหานู่นนี่มาติดนะเพราะว่าบางทีแบบว่า ถ้าเราช่องของ